สบายดีเด er, ้อพี่น้องทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่นาในแชนแนลเละ EP นี้จะพาพี่น้องทุกคนมาซอ่อผักกูหรือว่ามาหาผัดจ้าธรรมชาติเด้อตามแม่น้ำตรงนี้นะพี่น้องเนาะย้อนนี้จะเป็นยามฝนละน่าจะมีผักกูไหลเนาะตามไปซ่อนเป็นเปิ้งกรรมาซิมีบ้างนี่เนาะ กับไลเตอร์มาคนเดียวเนาะมื้อนี้นะขี่รถที่จุนี้มามาคนเดียวมาไกดเตอร์ประมาณสิบนาทีเนี่ยนะโอ้พี่น้องเผาจะ้ะเผาป้าไม้ตัวนี้มดเนาะเผามดเลยไม่มดเลยพี่น้องเลยประเทศเลาวนี้นะติดตามไปด้วยว่าสีมีผัดไหมเอาเก็บบ่นี่เด้อพี่น้องนี่เก็บได้ละ เก็บแซบอร่อยมากนะพี่น้องเนี่ยปัจจธรรมซาสดๆอร่อยเด้อที่เหล่าเฮาเด้อพี่น้องเลยเอาไปเก็บจุบุนี้เนาะมีไลท์เตอร์ด้วยพี่น้องเด้อพปเนี้จะมีไลท์เตอร์เอากระเด็จอยู่นี่เลยอ่อนขนาดเลยพันเนี่ยหากินจุบธรมรมชาติเด้อพี่น้องนะบ้นานเฮา แถวนี้เขาจะมาหาเหมดแล้วโอ้ขอเขาจะมาซานาะมันมีน้อยแล้วมันมมีแล้วอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยพี่น้องใหญ่มากเลยนี่พี่น้องเขาจะมาหากวา,ามาหาก้อนละก็ <c oughs> มีไลเตอร์ด้วยพี่น้องเล เอาไปเนองแถวนี้จ้ะหมูมียนะเนาะเราจะขึ้นไปเถิงพุ่นนะขึ้นไปเถิงพุนะ่นวะสิมีบ่มีอากาศสิได้กลับบ้านไปเนาะกลับมืดแล้วตอนนี้ก็หำลองมาองไปเนาะขึ้นไปเถิงพุ่นนะมอห้อมแม่น้ำตรงนี้น่าจะมีปลางพี่น้องนะจะขึ้นเถิงกันนะมีอยูนน่นี่ไปเนาะนี่ไหลเตแถวแถวนี้จะเป็นปลากุ้งมืดเนาะ เอาไปซ่อนน้ำกำมังสิมีบ่มันกัดซื้อมือแล้วคือว่าจะไปหาต่อแต่ว่าอาจารย์ไปน้องอาาก็จะกลับบ้านน้อพี่น้องเลยจะน้อยไปบปทำเจับคำก็น้องพักกูเด้อเดินทำกลับบ้านนาะพี่น้องเนาะ ที่น้าจะพาพี่น้องมาหาพัดอีน้องพี่น้องนะมานจะไปเบิ้งมะฮุ่งเขาพุ่น้องว่าจิมมีบ่ถ้ามีการสิขอสงสารน้อยไปน้องพี่น้องนะเอาเถอะโอ้มะฮุ่งใหญ่น้อยน้อพี่น้องมาละกอแล้วคนนี้นะใหญ่น้อยเนาะงที่น้าจะมาเอาเนาะ โอ้ยตอนสิค่ำนี้พระรนไหลเนาะมีลนไหลขนาดพี่น้องแถวที่ป่าไม้ไมหม่หมึดนี้ตอนนั้นมีไก่ป่าไหลเตอร์เดอ้อพี่น้องเหสิบา่าตอนนี้ไม่หมดเนาะไก่ป่าจะไงที่หมอนละตอนนั้นเธอประมาณสีเ่เจ็ดโมงนี้ไก่ป่าขำอยู่พุนเลยแต่ว่าอย่างนี้นมาเซอเบลบเหมือนได้ยินเสียงเนาะไก่ป่าพวกนี้น่ะหายหมึดนี่ โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายปลาไม้ได้สัตว์กลับบุมีที่อยู่เนาะพี่น้องมาอยู่นี่หมดน,นะเนาะข้าพเจ้ากสศเมือด้วยจริงยังขี่รถที่ฐานใบเมือทางนี้ไปพูดนะพี่น้องเลยเจอกันอีพีหน้าเนาะนะขีดหน้าจะพาพี่น้องไปล่อปลาบ่หรือว่าหาปลากินปลาธรรมชาติซอบพัดพี่น้องได้เบิ่งบ่ติดตามพระเจ้าไปลำเดียวเนาะกลับบ้านนี้ มีอันเดียกับสิทธไทยเ,เ,นนยเยนนะพิ่มเล้เบิ่งเนาะเจอกันเน้าปิดนุ่มเลยใครที่อยู่ดูอยู่กันสวยติดตามกไดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใสช่ชแน,เนลเลยนะพี่น้องเลยเจอกันพี่หนีน้หนนะ